พอดีมีลูกค้ามารอซื้อเป็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปขายเป็ดกันจักหน่อย มีลูกค้ามารอซื้อเป็ดอยู่นะครับ หวัดดี หวัดดี มา มา
ผมแค่ดูเขาไปเลยแล้ว
กำลังไลฟ์สดอยู่ มีลูกค้ามาซื้อเป็ดนะ จากไหน เดี๋ยวสัมภาษณ์เพิ่นก่อน เพิ่นมาจากไหนแล้ว ไม่คุ้นเลย
ขายของเทพนี่ บ่ได้
อ๋อ ไปกรุงเทพ
ดีใจเลยว่าปกติมันสิมาวันพฤหัส เขาส่งมานำงานเลี้ยง
เออ หลาย อ๋อ เลย
เวลาอ้ายพฤหัสเป็นแล้ว ก็เลยเห็นได้แล้ว
เอา เดี๋ยวตกลงเฮาอยู่หนองปงอยู่ไสนี่
หนองปง
หนองปง
ครับ แต่หนองปงแบบนี้มันน้อย
เออ เออ เดี๋ยว อันบ่แม่นบ้านพลังกันบ่
ไอ้บ่
บ่ คนละคนเลย
บ่ คนละคนเลย อ๋อ
ไอ้นะ
โอเค โอเค อ่ะ ตกลงเอาไซส์ใด
เอาโลละบาทนี่
โลละ 80
70 ซะ
บ่ได้ติ เพราะว่าขนาดกรุงเทพฯมาเอาเทื่อละ 10 เทื่อละ 20 ยัง 80 เลย
ไปกับเพิ่นกับพ่อป้ามันก็เรียกดีกว่าหลายมา
เอา ตกลงว่าสิไปเฮ็ดกินหรืออาจจะเอาไปกรุงเทพฯ
เฮ็ดแล้วเอากรุงเทพฯ
โอ้ เฮ็ดกรุงเทพฯต้องซื้อหลาย
ใช่แล้ว บ่ น้องเขยไม่อยาก
เออ เอาไปตัวหนึ่งสองตัว
ใหญ่ เออ ตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ต้องเอาไซส์ใหญ่เติบละ ประมาณสามหุ่นดี เอาหน่อยๆ พอกินบ่
ไอ้เจ้าไก่ละ
ไซส์นี่อยู่ที่ประมาณ 3 กิโลกว่าๆ นะครับนี่ เดี๋ยวตาวุฒิจะชั่งดู 3 กิโลกว่าๆ เป็นเป็ด เป็ดตัวผู้นะครับ เป็ดผู้ ใจเย็นนะ จะดิ้นเด้อ
โอ้ย 4 กิโลแหม 4 โล
4 กิโลเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเอาไหม เอาไหม
เอา 3 โลนี่ก็ได้
ครับ ครับ
3 โล 3 โล
ไม่ต้องใส่ซองก็ได้มั้ง หรือจะไหน
บ่ใส่หรอก นะ ถือไปสิ
ถือไปจังซี่เลยนะนี่ โอเค
เขาจะสองร้อยห้าเนี่ย เขาจะบาท
หน่อไม้นั่น ถามว่าบ่มีเงินนี่ยังไม่ซื้อหน่อไม้อีก
โอ้ย สิได้ไหม เอาสองร้อยลองมันหวานบ่
ตัวนี้มันเป็นหน่อ มาหน่อไม้อันนี้เด้
คล้ายๆ ก็
เอากิมซุงบ่ จะเอากิมซุงบ่
เออ
เอากิมซุง ผมเอาหน่อไม้หน่อใหญ่ให้นะ พวกนี้ 10 บาท
เออ จังนี้แล้วเอา
สองหน่อมันสิพอกินบ่
ต้มกินกับปีมันยังเนาะ
บ่ ได้อยู่ แต่ว่า
ขอ บ่ทันให้เงินเลย
โอ้ บ่ทันให้เงินบ่ได้ดอก
ว่า
บ่ ผมขายเงินสด
บ่
เออ
เอา
เอาสองหน่อ เอาสามหน่อซะ ผมเอา 20 บาท
ไปกินเป็นพริกกะปิ แล้วไปบ้านนี่มันบ่ นี่สิ ขอยมาปลูกอยู่บ้านของคุณมาปลูก เอาไปคนคุยข้างเขา ไปดิ
ตกลงว่าเอาสองหน่อเนาะ ทั้งหน่อไม้ทั้งเป็ดให้ 400 หนึ่ง ทอนให้อีก 80 สำคัญครับ ซื้อหน่อไม้แถมเป็ดตัวนี้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก